สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะเจาะลึกโลกธุรกิจและการลงทุนผ่านเทคโนโลยีและ AI ผม TO ครับ
และดิฉันมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง บริษัทที่ทุกคนน่าจะใช้บริการกันอยู่ทุกวัน แต่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจโมเดลธุรกิจของเขาอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือ Meta หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเดิมว่า Facebook นั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับมินตรา เราจะมาเจาะลึกกันว่ายักษ์ใหญ่แห่งโลกโซเชียลมีเดียรายนี้ เขาสร้างรายได้มหาศาลมาจากไหน แล้วเทรนด์ AI ที่กำลังมาแรง จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของ Meta ไปอย่างไรบ้าง
เริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยค่ะพี่ทีโอ Meta ทำเงินได้อย่างไร ในเมื่อบริการอย่าง Facebook Instagram WhatsApp ที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็ฟรีหมดเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับมินตรา คำตอบสั้นๆ คือธุรกิจโฆษณาครับ แต่เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นมาก โมเดลธุรกิจของ Meta ตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า ถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงินเพื่อผลิตภัณฑ์ คุณก็คือผลิตภัณฑ์ครับ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ เราคือผลิตภัณฑ์หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าข้อมูลหรือ Data และความสนใจที่เราผู้ใช้งานทุกคน คือสิ่งที่ Meta นำไปขายให้กับผู้ลงโฆษณาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกครั้งที่เราไลค์แชร์ คอมเมนต์ หรือแม้แต่หยุดดูวิดีโอไหนนานๆ ระบบของ Meta จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้ แล้วใช้ AI วิเคราะห์เพื่อสร้างเป็นโปรไฟล์ของเรา ว่าเราสนใจอะไร อายุเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน
เพื่อที่จะได้นำเสนอโฆษณาที่ตรงกับความสนใจของเรามากที่สุดให้กับแบรนด์ต่างๆ ใช่ไหมคะพี่ทีโอ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ Meta ทำหน้าที่เป็นนายหน้าที่จับคู่ระหว่างธุรกิจที่อยากขายของ กับลูกค้าที่มีแนวโน้มจะซื้อของชิ้นนั้นได้มากที่สุด โดยใช้ Data และ AI เป็นเครื่องมือสำคัญ และนี่คือเครื่องจักรทำเงินที่ทรงพลังมากๆของพวกเขา
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ แล้วถ้ามองในแง่ตัวเลขจริง ๆ นะคะ สัดส่วนรายได้ของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ทีโอ รายได้จากโฆษณานี่มันใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่มากครับมินตรา รายได้ของ Meta แบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ส่วนแรกเลยคือ Family of Apps ซึ่งก็คือ Facebook Instagram Messenger และ WhatsApp ที่เราใช้กัน กลุ่มนี้สร้างรายได้มากกว่า 97%ของรายได้ทั้งหมดของบริษัทเลยครับ และเกือบทั้งหมดในส่วนนี้ก็มาจากโฆษณาที่เราเพิ่งคุยกันไป นี่คือวัวนม cash cow ที่หล่อเลี้ยงทั้งบริษัทเลย
โห 97%เลยเหรอคะ แล้วอีก 3%ที่เหลือล่ะคะ มาจากไหน ดูเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆเลยเลยบ้าง
ส่วนที่เหลือนั้นมาจากส่วนที่ 2 นั่นคือ Reality Labs ครับ ส่วนนี้คือแขนขาที่ Meta กำลังลงทุนอย่างหนักเพื่ออนาคต เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Metaverse อุปกรณ์ VR AR อย่างแว่น Meta Quest และงานวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงทั้งหมด
น่าสนใจมากค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ Meta กำลังใช้กำไรมหาศาล จากธุรกิจโฆษณา มาทุ่มให้กับธุรกิจแห่งอนาคต ซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่ายังขาดทุนอยู่มหาศาลเลยใช่ไหมคะพี่ทีโอ
ถูกต้องครับ Reality Lab ยังเป็นส่วนที่เผาเงินลงทุนไปปีละหลายแสนล้านบาท แต่นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่เชื่อว่า Metaverse จะเป็นอินเทอร์เน็ตในยุคต่อไป และเขาต้องการเป็นผู้นำในตลาดนี้
ซึ่งเทคโนโลยีที่จะทำให้ทั้งธุรกิจปัจจุบันและอนาคตของเขาเป็นจริงได้ ก็หนีไม่พ้น AI ที่เป็นทีมหลักของช่องเราใช่ไหมคะ AI เข้ามามีบทบาทอย่างไร กับโมเดลธุรกิจของ Meta ในปัจจุบันและอนาคตคะ
โอ้โห ต้องบอกว่า AI คือหัวใจของ Meta เลยครับ ในปัจจุบัน AI คือสมองของเครื่องจักรทำเงินเลย ทั้งเป็น Recommendation Engine ที่คอยเลือกคอนเทนต์มาแสดงบนฟีดให้เราอยู่บนแอปนานที่สุด และยังเป็น Ad Optimization ที่ช่วยให้การยิงโฆษณามีประสิทธิภาพสูงสุดทำให้ผู้ลงโฆษณายอมจ่ายเงินมากขึ้น
นั่นคือบทบาทในปัจจุบัน แล้วสำหรับอนาคตล่ะคะพี่ทีโอ
สำหรับอนาคต AI จะเป็นมากกว่าแค่เบื้องหลังครับ มันจะกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์โดยตรงเลย เราเริ่มเห็น Meta AI ที่เป็นแชทบอทอัจฉริยะที่ถูกฝังอยู่ในทุกบริการแล้วใช่ไหมครับ ในอนาคตมันจะเก่งขึ้น ช่วยเราได้มากขึ้น และอาจจะนำไปสู่โมเดลธุรกิจแบบใหม่ ๆ ได้ นอกจากนี้ยังมี AI for Business ที่จะช่วยร้านค้าบน Instagram ปิดการขายได้อัตโนมัติ และที่สำคัญที่สุด AI คือเทคโนโลยีพื้นฐานที่จะทำให้ Metaverse เกิดขึ้นได้จริงครับ
ฟังดูแล้วอนาคตของ Meta ผูกอยู่กับ AI อย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าเส้นทางก็คงจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะพี่ทีโอ
แน่นอนครับ ความท้าทายหลักๆของ Meta ก็มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันโดยเฉพาะจาก TikTok ที่ดึงความสนใจของผู้ใช้งานรุ่นใหม่ไปได้มาก กฎระเบียบและความเป็นส่วนตัว Privacy ที่ทำให้การเก็บข้อมูลทำได้ยากขึ้น และที่สำคัญคือเดิมพันกับ Metaverse ที่ทุกคนยังคงจับตาดูอยู่ว่าจะเริ่มสร้างรายได้กลับมาคุ้มกับที่ลงทุนไปมหาศาลได้เมื่อไหร่
สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยนะคะว่า Meta คือบริษัทโฆษณาที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและ AI อย่างแท้จริง โดยกำลังนำกำไรจากปัจจุบันไปลงทุนเพื่อสร้าง S curve ใหม่ให้กับบริษัทในโลกของ AI และ Metaverse ค่ะ
ใช่เลยครับ และนี่คือการต่อสู้ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่า Meta จะสามารถเปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่ยุคต่อไปของเทคโนโลยีได้สำเร็จหรือไม่ วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับ FinSight AI ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง
อย่าลืมกดติดตาม FinSight AI ในทุกช่องทางที่คุณรับฟังพอดแคสต์นะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตของ Meta คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ